ครับ นครพรมนะครับ ต่อไปจะเป็นเพลงของแก๊งเหล็กสยามนะครับ ขอมอบผลงานเพลงนี้ด้วยเพลงของพี่พงษ์สิทธิ์ คัมภีร์นะครับ เสมอครับ
แดง
วัน
เสมอเด้อ บ่แม่นเสมาเด้อ
ผ่านทางชีวิตหลากหลาย
เต้นแม่หางเครื่องอะ
ศอกซ้อนซ้ำๆ โค้งโค้งซ้ำซ้ำวนวน หลีกหนีไม่พ้นไม่หลงทาง ทางเก่าซ้ำๆ ไม่พ้นเดิมเดิม จากเช้าจนค่ำยันอีกวัน ขวนขวายหากินทำงานรับใช้ใครหนอ หัวใจลำมันมองว่าเหนื่อยเหลือหลาย เจ้านายเจ้าขา มีแต่เธอสม่ำเสมอ ถึงถามเธอหัวใจไม่เคยว่า มีแต่เธอสม่ำเสมอ
อ๋อ จบ จบ เยี่ยม
ฮักอีหมูอะไรเด้อ
ตบมือ
ปล่อยอีหมูไว้แล้วไว้ฮักคนไหน
โอ้ เฮ็ดได้ดีว่ะ แต่ว่าแม่งบ่จบเพลงว่ะ